งานที่สมาคมผู้ปกครองและครูมีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566
ทางสมาคมได้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านงานวิชาการ 2. ด้านงานสุขภาพและบริการ 3. ด้านงานกีฬา 4. ด้านงานอาคารและสถานที่ 5. ด้านงานประชาสัมพันธ์ 1. งานสนับสนุนฝ่ายวิชาการ ทางสมาคมผู้ปกครองและครู ให้การสนับสนุนด้านต่างๆ ดังนี้
ติดตั้งจอการเรียนใหม่สำหรับนักเรียนชั้นเด็กเล็กถึง ป. 3
ปรับปรุงห้องสตรีม เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ในแนวทางสตรีม จัดซื้อจอ interactive 75 นิ้ว พร้อมขาตั้ง ใช้สำหรับการวิจัยและพัฒนาการเรียนรู้แบบผสมผสาน 2. งานสนับสนุนฝ่ายสุขภาพและบริการ ทางสมาคมผู้ปกครองและครู ให้การสนับสนุนด้านต่างๆ ดังนี้ จัดหาแพทย์ประจำห้องพยาบาล หมุนเวียนในแต่ละวันตลอดปี ให้บริการตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน
งานตรวจบริการสุขภาพประจำปีสำหรับนักเรียน
ให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน
งานบริการหน่วยปฐมพยาบาลเคลื่อนที่สำหรับงานเดินวิ่ง
3. งานสนับสนุนฝ่ายกีฬา ทางสมาคมผู้ปกครองและครู ให้การสนับสนุนด้านต่างๆ ดังนี้
จัดงานกอล์ฟรวมใจสาธิตประสานมิตร เพื่อหารายได้เข้าสมาคม ร่วมจัดงานรวมใจสามัคคีเดินวิ่ง ประถมสาธิตประสานมิตร ครั้งที่ 16
4. งานสนับสนุนฝ่ายอาคารและสถานที่ ทางสมาคมผู้ปกครองและครู ให้การสนับสนุนด้านต่างๆ ดังนี้
ประสานกทม.เพื่อจัดทำทางม้าลายฝั่งประตูแดนตะวัน
เดินท่อน้ำบายพาส อาคารรวมใจสาธิต 40 ปี และอาคารต้นแบบฉันทศึกษา ทำหลังคาดาดฟ้าและทาสีชั้น 9 อาคารต้นแบบฉันทศึกษา ปรับปรุงห้องประชุมชั้น 4 เปลี่ยนอ่างล้างมืออาคารรวมใจสาธิต 40 ปี ติดตั้งกล้องวงจรปิดลานจอดรถชั้น 3 ทำบานเกล็ดอลูมิเนียมระบายอากาศ และกันสาดห้องน้ำชายหญิง อาคารรวมใจสาธิต 40 ปี เปลี่ยนแผงปุ่มกดลิฟต์ชั้น 1 ถึงชั้น 7 อาคารรวมใจสาธิต 40 ปี
ติดตั้งประตูผ่านเข้าออกระบบสแกนใบหน้า พร้อมตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายรุ่นใหม่ บริเวณประตู 1 ประตู 2 และประตู 3 ปรับปรุงห้องน้ำของนักเรียนทุกระดับชั้น อาคารรวมใจสาธิต 40 ปี ติดตั้งจอ LED ขนาด 4.8 คูณ 2.4 เมตร บริเวณทางขึ้นลานจอดรถ เพื่อใช้ประชาสัมพันธ์ข่าวสารของโรงเรียน ทำหลังคากันฝนเพิ่มเติมบริเวณส่วนกลาง 5. งานสนับสนุนฝ่ายประชาสัมพันธ์ ทางสมาคมผู้ปกครองและครู ให้การสนับสนุนด้านต่างๆ ดังนี้ ทางสมาคมผู้ปกครองและครู ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนงานของทางสมาคมเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณค่ะ